สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวย เมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ แอดกสิพาไปตามแนวทางลาวสตาร์จากอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ้งลาวสตาร์มื้อนี้ก็ไปเบิ้งย้อนหลังของหมู่บ้านนี่ก่อนเนาะค่ะลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุหมู่บ้านนี่ก็เข้าตรงๆเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าเบิ้งก็สิเห็นเนาะค่ะ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เข้าสามหกตรงๆ แอดก็ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งฟ้าวๆเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้เว้านำเพิ่นส่งแต่ตัวเลขมาให้เพิ่นก็บอกให้แอดลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งแอดก็เลยลงไปเลขของเพิ่นก็เข้าอีหลีค่ะ นี่ค่ะคือเลขลาวสตาร์มื้อวานนี่ของอาจารย์เซียนซาอุสามหกตรงๆเนาะค่ะสามหกตรงๆเพิ่นให้มาเลขสองตัวเลขสองตัวเพิ่นให้มาเก้าคู่เก้าหางเนาะค่ะมันก็ออกสามหกมื้อนี้ก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็สิมาเว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี เฮามื้อนี้สิมาชี้แจงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังเฮาก็มาฟังไปพร้อมๆกันค่ะว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้แนวทางลาวสตาร์ตัวใดมื้อนี้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็มาฟังนำกันพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
สบายดีสบายดีแอดมินใน เอฟ ซี เป็นไรมันบ่เล่าเล่าสตาร์มาว่านน่ะอะไรแอดมิน เอฟ ซี อยู่ทั้งในประเทศต่างประเทศเป็นไดเนาะสบายดีบ่เนาะมันกับบ่เนาะมาว่านให้ลงให้ฟ้าวๆเนาะเฮ็ดเป็นลงกับเราอยากทำงานเล่าคือว่าละเอามื้อนี้เฮามาตามต่อกันไหมคิดถึงบ่ว่ากันเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
แมน
เพราะว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศล่ะที่ติดตามเลขลาวสตาร์เซียนซาอุอ่าเอามื้อนี้เฮามาติดตามกันเฮาก็มาเบิ่งนำกันไปมันสิเป็นจังไดมื้อนี้ก็มาลุ้นกันอีกล่ะ
มาลุ้นไปพร้อมๆกันตี
เอามื้อนี้ให้เออให้เลขเด่นมื้อนี้ให้เลขเด่นหกเก้าสองเนี่ยหกเก้าสอง
เลขเรียนหกเก้าสองเนาะค่ะ
หกเก้าสองแต่ว่าเลขสองตัวเนี่ยมันสิแปลกๆเนี่ยอยู่เด้อ เอฟ ซี เพราะว่ามันสิมีตัวเดียวนึงได้สองกับหกก็ได้เอาจดสองตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
ศูนย์สี่สองศูนย์สี่สองเจ็ด
ศูนย์สี่สองเจ็ดค่ะ
ห้าสุดนี่ละเท่านี้ละเพราะว่า เลขกันมันก็มีอยู่แต่สองเจ็ดเท่านั้นเนาะเมื่อนี้สองเจ็ด สองเจ็ด
มีแต่สองเจ็ดติ
เออเออเพราะว่าเลขมัน มีสองตัวเดียวติดกับเลขเด่นน่ะนะเพราะว่าสูตรในสูตรเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
มันก็ว่าตามนั่นละ อ่าไอ้เลขสามตัวพร้อมเด้อเมื่อนี้สามีสามตัวพร้อม สามตัวกะหกศูนย์แปด สาม สามศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดโอ้ยยุ่งหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
หกศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ คือเลขสามตัว
ครับ เออสามสูตรสามสูตรนี่นะ
อาจารย์มักตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ
ก็ สองเจ็ดนี่ละเมื่อนี่สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดเออสองเจ็ดเนี่ย สองเจ็ด กับ เจ็ดศูนย์ล่ะ
สองเจ็ด
ล่องไปล่องไปล่องไปเจ็ดศูนย์เออ
สองเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
ไอ้เลข อืม เลขสามตัวก็สามศูนย์เจ็ดนะ
สามศูนย์เจ็ดนี่เนาะ
สามศูนย์เจ็ดเพราะว่าเลขมันเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันส้นกันไหม ตอนแรกว่าเบิร์มันส้นกันแต่เดียวตัวนึงเป็นเจ็ดศูนย์ตัวนึงเป็นศูนย์เจ็ดไหมก็จะวางกัน
ค่ะ
ก็เลยดึงใส่กันนะเลขลาสตาร์มีท่านี้มีหาสุดนี่แหละ แต่ว่าที่แน่ๆนะบ่หลุดดอกเลขเด่นน่ะนะ เอฟ ซี สีวิ่งสีลูดก็ ระวังสองกับเก้าก็หลุดลดนั่นละมันเด่นมันโอเคเยอะแล้วล่ะ ว่ามันบ่พลาดละเมิดหรือมันสิออกตัวเลขเด่นสันเดเดี๋ยวนี้ มันเคยออกได้เลขที่ออกน้ำกัน ออกเต็มเต็มสามตัวเด้
ออก ออกใส่กันเลยตี
เออออกใส่กันเลย หรือสิเป็นหกเก้าเก้าสองหนึ่งเป็นได้ได้อย่าเผลอเด้อ เอฟ ซี อืมเอาอาจจะมีเท่านี้ล่ะเรียกกันเล่าชะตาเฮาก็ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยกับมืออื่นเฮาก็มาลุ้นกันใหม่ อ่า คัน เอฟ ซี อยากได้ซุมื้อก็เฮ็ดให้ซุมื้อคันบ่อยากได้ก็คอมเมนต์บอกมาถ้าเฮ็ดอาจารย์เอ้ยว่าซั่นก็จะได้เศร้านะ
มันบ่ถือ
มันเป็นจังซั่นตัว
คันว่าเลขว่าถือเศร้าเฮ็ดซะอาจารย์ก็บอกมาติคันเลขถืออยากได้ก็ตามให้อยู่เด้ออาจารย์ก็คอมเมนต์เข้ามาให้ให้มีกำลังใจแน่เนาะอาจารย์
มันบ่ เออมัน เพราะว่า ก็ แม่นเพราะว่าเลขนี่นะคันเฮา ตามซุมื้อซุมื้อมันเป็นไปได้ที่คาดขาดเขินไปมันสิลืมเด้ คันเฮาบ่บ่เขียนบ่ทบบ่ทวนบวกลบคูณหารก็ลืมเด้สูตรมันก็ได้
แมน
เออเอออะอะเฮ็ดบ่ถูกเด้เฮาติดตามไปตลอดว่าตัวนั่นก็สิมาตัวนี้บ่มาตัวนี้ สิมาจังซั่นมาสิมันก็รู้ทางมันเด้เพราะเฮาติดตามเสมอเนาะ คือว่างานนี่คือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยขันล้อรถ
แมน
ใส่ล้อรถกันขันน็อตสี่ตัวกับสี่ตัวอยู่เบิด ปีเบิดชาติแผนกไปแผนกมันเนาะคือกันนี่ละ อืมเอาเอาเอาแค่นี้ละกะโชคสุดท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคกันมันกับมื้อนี้ละ ปังปังทุกคนเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อเฮาพ้อกันไหม
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เซียนซาอุสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า สวัสดีจ้าพ้อกันมื้ออื่นโอเคบ๊ายบาย
ค่ะนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนซาอุวันที่สิบเก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เพิ่นกระเด็นให้หกเก้าสอง หกเก้าสองสองตัวของเพิ่นก็มีเกตศูนย์ ศูนย์สามเกตหนึ่งศูนย์สี่สองเกต สามตัวของเพิ่นก็จะมีสามคู่สามหางเนาะค่ะ สามตัวก็จะมี หกศูนย์แปดสามศูนย์เกตแปดศูนย์เกตนี่เนาะค่ะ อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็ว่ามันเข่าเลขเด่นอยู่มีแค่สองเกตตัวเดียวว่าสั่น เพิ่นก็ย้ำมาว่า มันอยู่เลขเด่นเนี่ยมีสองเกตตัวเดียว หรือว่ามันสิไปออกใส่กันระหว่างเลขเด่นหกเก้าสองนี่ก็เป็นได้ว่าสั่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ลองลองเอาพิจารณาลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ อีหยังมันก็เป็นไปได้หมดเนาะค่ะ กับคอมพิวเตอร์แล้วแต่มันสิไปหยุดหม่องใดเนาะค่ะ เฮาก็ เล่น กันลองเบิ่งตัวละบาทสองบาทเนาะค่ะบ่ถือเฮาก็บ่เสียหลาย ก็สิบ่เสียใจเนาะค่ะพอได้เงินซื้อกับข้าวยามมื้อแลงเนาะค่ะ คันเฮาเล่นหลายบ่ถือมาเฮาก็เสียใจเนาะค่ะอันนี้เฮาเล่นกันตัวละบาทสองบาทพอได้ม่วนพอได้ฟังเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาไว้มื้ออื่นก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา โชคดี มีเงินใช้บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากกันสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ